สุริโยไทไขแสงใกล้แจ้งแล้ว ฝูงวิหคร้องเจิดเจ้าแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา หมู่ปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใยเล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกลาจิตเป็นนิจศีล แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิณ ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ อายุขัยในมนุษย์นี้น้อยนัก อย่าช้าชักอาจเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนจะถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดฝ่าสัตว์ทั้งผอง ขอให้เพื่อนนักปฏิบัติธรรมจงได้ไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซร้ตื่นขึ้นรับสดับธรรม